สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์แต่ว่าอยู่ในป่านะคะ วันนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆค่ะ วันนี้พาออกมาเดินในป่านะคะ แล้วก็มานั่งดูธรรมชาตินะคะ และก็จะนำสาระมา มานั่งเฉยๆก็ไม่ได้ ถ้าเป็น Kru Rattanaporn ต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ ก็วันนี้ก็มีสาระนำมาฝากกันด้วยนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าหลีตาเยอะๆก็คือแสงแดดจะตรงกับตามากๆนะคะ วันนี้มานั่งข้างนอกบริเวณสระน้ำในป่านะคะ เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อนร้อนนะคะ แล้วก็อัดคลิปข้างในบ้านไปหลายคลิปแล้วก็เลยพามาเปลี่ยนบรรยากาศออกมาข้างนอกมั่งนะคะ แล้วก็มานั่งข้างนอกกาแฟมาด้วยนะคะ ใส่ใส่ตัวนี้มาด้วยใส่เทอร์มุสมาด้วยนะคะ ถึงมันจะร้อนแต่ว่าก็เย็นนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่กับหิน เดี๋ยวแนะนำนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเราจะไปโกปทูหรือไปเดินป่านะคะ ก็แนะนำให้นำแบบนี้ไปด้วย อันนี้คือ sitteunderlag sitteunderlag นะคะ เอาไว้นั่งสำหรับเวลาที่เราเข้าป่าหรือเดินทางไปไหนก็ช่างเอาติดกระเป๋าไปด้วย มันมีแบบพับได้ด้วยนะคะ พับให้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ผู้หญิงโดยโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องระวังเวลานั่งที่หินที่นี่หินเขาจะมีความเย็นอยู่ในในตัวเขานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะจะเกิดพวกทางเดินปัสสาวะอักเสบได้ง่าย ถ้าเรานั่งหินที่มันเย็นๆแล้วก็นานๆนะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญมากๆ ถ้าเราไปโกปทูเราจะนั่งที่ก้อนหินที่ตรงไหนก็อย่านั่งลงไปตรงๆนะคะ แต่ต้องมีตัว sitteunderlag ก่อนก่อนที่เราจะนั่งนะคะ คลิปนี้มีพอดีถือเอกสารมาด้วยนะคะ เพราะว่าปกติก็จะมานั่งเขียนสคริปต์มานั่งเขียนข้อความบางทีมาเขียนอะไรอยู่ในป่าบางทีก็จะทำให้สมองเราปลอดโปร่ง วันนี้เห็นสัตว์ต่างๆนานาก็เลยคิดถึงคำศัพท์ว่าคำศัพท์ที่เราใช้เรียกลูกของสัตว์ต่างๆว่าอะไรบ้าง วันนี้ครูจะเล่าไปด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ มาดูคำแรกเลยนะคะ ถ้าเป็นเอ่อเดี๋ยวต้องดูเอกสารไปด้วยว่ามีกี่คำนะคะ คำแรกที่จะนำมาเล่าให้ฟังก็คือเอ่อลูกของวัว ตัววัวเองนะคะ วัวเราเรียกว่าเขือเขือ แต่ว่าลูกของวัวเราเรียกว่าคัลคัลนะคะเขือมีลูกว่าคัล Kalv คำที่สอง ลูกของแกะ ลูกของแกะ ตัวขนสีขาวๆหนาๆนะคะ แกะเราเรียกว่า sau sau ลูกของเขาเราเรียกว่า lam lam นะคะ lam คือลูกของแกะ ต่อไปคำที่สาม ไก่ แม่ไก่เราเรียกว่า høne høne แม่ไก่ แล้วลูกไก่เราเรียกว่า kylling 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 คือลูกไก่นะคะ มาดูคำที่เท่าไหร่เนี่ย คำที่สี่ คำว่าสุนัขนะคะ น้องหมา หมาเราเรียกว่า hund hunden hund หรือว่า hunden เป็น bestemt form นะคะ เรียกว่า ตัวหมาตัวสุนัขนะคะ พอเขามีลูกลูกของหมา ลูกของสุนัขเราเรียกว่า valp valp ต่อไปคำที่ห้า ม้า ภาษา norsk ใช้คำว่า hest hest ลูกของม้าใช้คำว่า føl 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 F Ø L L ออกเสียงสั้นๆนะคะว่า føl føl ต่อไปคำที่หก กระต่าย กระต่าย kanin kanin คือกระต่าย แล้วลูกของกระต่ายง่ายมาก Kaninunge kaninunge ก็ unge แปลว่าเด็กแปลว่าลูกนะคะ ก็ลูกของกระต่าย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะ และ สัตว์ที่ เป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือกวางมูสใช่ไหมคะ กวางมูสภาษา norsk เราเรียกว่า elg elg ลูกของ กวางมูสเราเรียกว่า elgkalv elgkalv มาจากคำว่า elg ก็คือกวางมูสกับ kalv ที่เราใช้เรียกลูกของ วัวเหมือนกันนะคะ elgkalv ต่อไปคำต่อไปนะคะ ไม่รู้ว่าคำที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ต่อไปคำว่าหมู หมู เราภาษา norsk เราใช้คำว่า gris หรือว่า grisen grisen ก็ได้นะคะ หมู แล้วลูกของหมูเราเรียกว่า grisunge grisunge เป็นคำเดียวกันนะคะ ง่ายไหม มีมีมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือมีคำว่าแพะ นะคะ แพะ ตัวที่มี อะไรนะเขาเรียกว่าหนวดยาวๆ ตัว ผิวสีขนสีน้ำตาลหรือสีดำนะคะ ตัวแพะเองเขาเรียกว่าไย ไย นะคะไย ไย ลูกของ แพะเขาเรียกว่า Geitekilling Geitekilling นี่คือคำศัพท์ที่นำมาฝากในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีอากาศดีแบบนี้ มีแดดแบบนี้ฝนไม่ตกนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็ชวนออกมาสูดบรรยากาศ ก็เพิ่มออกซิเจนให้ปอดให้หัวใจให้สมองตัวเองนะคะ ธรรมชาติที่นอร์เวย์ มีแบบสวยๆงามๆ มีเยอะมากมายแบบฟรีๆด้วย ก็ ชวนนะคะ ชวนทุกคนพยายามออกไปสู่ธรรมชาตินะคะ เพราะว่าจะ ทำให้ ร่างกายเราสดชื่น แล้วก็จิตทั้งจิตทั้งกายจะได้รับแต่สิ่งดีๆ ธรรมชาติบำบัดได้ทุกอย่างนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ